ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง lalalace ของเราเหมือนเดิมนะคะ กลับมาพบกับมิ้นอีกแล้ว วันนี้นะคะทุกคนเนื่องจากกระแสตอบรับของคลิปวิดีโอที่มิ้นได้แชร์เรื่อง how to เพิ่มน้ำหนัก ฉบับคนเคยผอมมาก่อนนะคะ ก็คือคลิปนี้เลย เป็นกระแสตอบรับที่ดีมากๆ คือตอนแรกคิดว่าแบบเออคนอาจจะไม่ได้แบบให้ความสนใจเยอะอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็มีหลายๆคนแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆวัยรุ่นนะคะวัยเรียนแบบมัธยมอย่างเงี้ยที่มีปัญหาเดียวกันกับมิ้นเนาะที่แบบเอ่อผอมมาตลอดเลยแล้วก็เพิ่มน้ำหนักยากมากๆนะคะ มิ้นก็ได้แชร์เคล็ดไม่ลับนะคะ ไว้ในคลิปนี้แล้วนะคะ ทุกๆคนก็ไปตามดูกันได้เนาะโอเค ซึ่งมันก็จะมีคำถามหลายๆคำถามที่หลายๆคนได้มาคอมเมนต์แล้วก็หลายๆคนได้มาแบบ
สวัสดีค่ะพี่มิ้นหนูอายุเท่านี้ส่วนสูงเท่านี้น้ำหนักเท่านี้อะไรเงี้ยผอมมากไหมคะอะไรประมาณเนี้ย
คือทุกคนมาแชร์เหมือนว่ามิ้นเป็นนักโภชนาการเป็นแม่หมอให้ดูดวงให้เลยว่าเราจะมีโอกาสอ้วนหรือว่าอวบกว่านี้ไหม <laughs> ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่สนใจแล้วก็เข้ามาแบบ คอมเมนต์ทิ้งความคิดเห็นกัน เพราะฉะนั้นวันนี้มิ้นก็อยากจะมาตอบคำถามเล็กๆน้อยๆเก็บตกที่หลายๆคนได้ยิงคำถามเข้ามาเปิดเป็นคำถามแรกเลยแล้วกันนะคะสำหรับการที่มิ้นออกกำลังกายหนึ่งวันเนี่ยมิ้นทำอะไรบ้างต้องบอกก่อนว่านะตอนนี้ตั้งแต่มิ้นกลับไทยมามิ้นเป็นคนอู้นะคะทุกคนก็คือไม่ได้ออกกำลังกายแบบตอนที่มิ้นออกเหมือนตอนที่อยู่โดฮาแล้วนะคะก็คือตอนอยู่โดฮาเนี่ยออกทุกวันติดต่อกันหรืออาจจะมีวันพักบ้างแต่ว่าก็ยังออกติดต่อกันเป็นระยะเวลา สามถึงสี่ เดือนเลยเนาะแต่ว่าตอนกลับมาไทยเนี่ยมิ้นไม่ได้ออกเป็น routine เหมือนตอนที่อยู่โดฮาแล้วก็คือไม่ได้มีการโยคะตอนเช้าแล้วก็ออกเป็น workout routine แบบตอนเย็นที่ได้เห็นกันใน Instagram นะคะเพราะฉะนั้นนะตอนนี้มิ้นทำอะไรบ้างนะตอนนี้นะคะมิ้นมีการไปเรียนเต้น pole dance นะคะอย่างที่ทุกคนได้เห็นใน ไอ จี Story ของมิ้นเลยก็คืออันนี้เป็นคลิปแบบ เล็กๆน้อยๆนะคะมิ้นก็จะขึ้นให้ดูเนาะเป็นการเต้นกับเสานะคะคือจริงๆหลายคนอาจจะเรียกสั้นๆว่าเต้นรูดเสาก็ได้แหละแต่ว่ามันไม่ใช่การเต้นเซ็กซี่แบบในอดีตการที่หลายๆคนได้เข้าใจนะคะ pole dance สมัยเนี่ยมันก็จะมี pole dance เป็นการเต้นแบบการเต้นออกกำลังกายหรือว่าการเต้นแบบ เพื่อไปแข่งขันเป็นแบบเอ่อ pole sport นะคะมันก็มีมากมายหลายประเภทนะคะเอาเป็นว่ามิ้นออกกำลังกายด้วยการเต้น pole dance แต่ว่า เฉลี่ยแล้วอะมินออกแค่อาทิตย์ละครั้งถึงสองครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายของมินตอนเนี้ยคือแทบจะเป็นศูนย์เลยไม่ได้ออกเลยนะคะทุกคนก็ได้ถามกันเข้ามาว่าหลังจากออกกำลังกายเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่ คือนะตอนนั้นที่มินได้ออกตอนอยู่ที่โดฮาเนี่ยน้ำหนักมินห้าสิบสองนะคะ ตอนที่ได้อัดคลิปไปแต่ว่าณตอนนี้อัปเดตน้ำหนักล่าสุดนะคะ ก็คือห้าสิบสี่กิโลแล้วค่ะทุกคนก็อยู่ที่ประมาณนี้ไม่ผอมไม่อ้วนไปมากกว่านี้นะคะทุกคนโอ้ยคืออากาศร้อนมาก ขอนอกเรื่องนี้หน้าม้าเปียกเลยนะคะทุกคนหน้าม้าไม่เป็นทรงขอร้องอย่าโฟกัสนะคะ โอเคคำถามต่อมายังอยู่ในหมวดการออกกำลังกายนะคะ นั่นก็คือ เอ่อเราควรจะออกกำลังกายช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นดี อันนี้เป็นคำตอบที่ไม่ตายตัวแล้วก็ไม่มีถูกไม่มีผิด คืออย่างที่มิ้นดูหลายๆ channel แล้วก็ดูคนที่เป็นโปรหลายๆคน เขาก็แนะนำคล้ายๆกันกับที่มิ้นเคยแนะนำไปก็คือถ้าเราเป็นคนที่มีแรงช่วงเช้าสามารถออกช่วงเช้าได้เลย ถ้าเราเป็นคนที่แบบฮึกเหิมมีแรงในช่วงเย็นช่วงดึกช่วงค่ำก็ออกตอนช่วงเย็นช่วงค่ำได้เลยนะคะ อย่างตัวมิ้นมิ้นยกตัวอย่างให้ฟังไปแล้ว มิ้นเป็นคนที่จะชอบออกโยคะตอนเช้า เพราะว่าตอนเราตื่นมาเรายังรู้สึกแบบเออร่างกายเรายังตื่นไม่เต็มที่ มิ้นก็จะตื่นขึ้นมาโยคะทำท่านู้นทำท่านี้ ท่า stretching ท่ายืดเอ่อยืดยืดเส้นยืดสายยืดแขนยืดขายืดหลังแบบแอนหลังอะไรอย่างนี้ มันก็จะทำให้ร่างกายเราตื่นมากขึ้น แล้วก็ได้ความยืดหยุ่นด้วยนะคะ แต่ว่าพอมาตอนเย็นรู้สึกเริ่มฮึกเหิมขึ้นแล้ว มินก็จะออกเป็น อาจจะเป็น body weight นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นออกเกี่ยวกับหน้าท้อง abs นะคะ หรือว่าจะเป็นความแข็งแรงของแก่นลำตัว หรือว่าที่เรียกกันว่า core นะคะ หรือบางวันอาจจะออกเป็น butt and leg workout นะคะ ก็แล้วแต่วันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมินจะเป็นคนที่มีแรงช่วงเย็น เพราะว่ามื้อกลางวันกับมื้อกลางวันกับมื้อเย็นเนี่ยมินจะกินเยอะ มันทำให้มินมีแรงแบบฮึกเหิมมากขึ้นนะคะก็มีอีกเรื่องนึงที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ควรจะออกก่อนกินข้าวหรือว่าหลังกินข้าว อ่ะ อันนี้มันจะเกี่ยวเนื่องกัน อย่างตัวมิ้นพอเวลามิ้นออกช่วงเย็นใช่ไหม มิ้นจะกินข้าวเช้าข้าวกลางวันก่อน แล้วก่อนจะกินข้าวเย็นมิ้นจะออกกำลังกายก่อน เพราะฉะนั้นเวลาที่มิ้นใช้กับการออกกำลังกายไป ก็จะประมาณ สิบถึงยี่สิบ หรือ up to สามสิบ นาทีนะคะ แล้วมิ้นก็จะเหนื่อยมากๆ มิ้นจะ cool down ก่อนสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีก่อนจะไปทำกับข้าวกิน เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาที่มิ้นได้เอ่อ cool down ตัวเองเนี่ยมันก็จะประมาณเกือบชั่วโมงเลยแหละก่อนที่มิ้นจะกินข้าวเย็น หลังจากนั้นพอมิ้นกินข้าวเย็นเสร็จ มันก็จะมีเวลาให้ย่อยอีกชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนที่เราจะไปนอน มันก็จะเป็น routine ที่ดีนะคะ ดีกว่าการที่สมมติเรากินข้าวเช้ากลางวันเย็นเสร็จ แล้วเรารอให้ย่อยใช่ปะย่อยเสร็จ สมมติย่อยเสร็จปุ๊บหนึ่งชั่วโมงเราไปออกกำลังกายออกเสร็จมาทำไมหิวอีกค่ะทุกคนเกิดอาการกินดึกอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็น routine ที่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็มินไม่แนะนำเท่าไหร่สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ แนะนำว่าให้กินตอนมื้อเที่ยงให้หนักท้องหน่อยคำถามต่อมาเป็นคำถามที่หลายคนเคยถามมิ้นมาตลอดชีวิตเลยว่ามิ้นได้ลองกินเวย์หรือยังที่บอกว่าไม่อ้วนน้ำหนักไม่ขึ้นทำไมไม่ลองกินเวย์ blah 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 เยอะมาก ซึ่ง เท่าที่มิ้นไปอ่านมาแล้วก็หลายๆคนได้บอกมิ้นมาเวย์มันมีหลายชนิดเนาะมีเวย์โปรตีนสำหรับคนที่ต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อเอยหรือมีเวย์โปรตีนสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มน้ำหนักเอยหรือว่ามีเวย์โปรตีนสำหรับคนที่แบบเขา bulk หุ่นเขาอยากทำให้หุ่นตัวเองแบบ firm ขึ้นหนาขึ้นใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นมันมีเวย์โปรตีนหลายแบบมากๆนะคะทุกคน โดยส่วนตัวมิ้นเป็นคนที่ไม่ได้กินเวย์โปรตีนค่ะเพราะว่าด้วยความที่อาจจะกินผิดเนาะตอนที่อยู่มหาลัยน่าจะม.ปลายหรือมหาลัยช่วงแบบเข้ามหาลัยเนี่ยแหละเราก็ได้ลองเวย์โปรตีนบางชนิดจริงๆก็กินตามแฟนมิ้นนะตอนนั้นนะคะ แล้วเราก็กินแล้วมันก็ไม่ได้เห็นผลอะไรไม่ได้เพิ่มอะไรเลยทำให้เราเลิกกินไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแอบแพงแล้วมันแอบเปลืองเลยรู้สึกว่าเราอยากค้นพบวิธีการที่มันจะทำให้เพิ่มน้ำหนักด้วยทางธรรมชาติแล้วก็เพิ่มให้มันแบบอยู่คงอยู่กับตัวเราถาวรพอมาแบบเริ่มเพิ่มน้ำหนักตอนช่วงที่อยู่โดฮาเนาะแล้วมัน work ก็เลยแบบไม่ได้ซื้อเวย์โปรตีนหรืออะไรมากินเลยก็กินโปรตีนจากเนื้อสัตว์อย่างเดียวเลยนะคะกินตับกินเนื้อสัตว์กินเนื้อวัวเนี่ยคือกินเองหมดทุกอย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวย์โปรตีนมินก็เลยรู้สึกว่ามินไม่ได้แบบมีความรู้เพื่อที่จะมาแบบว่าแชร์ให้ทุกคนได้ฟังได้มากเท่าที่ควรเนาะแต่ว่าก็นั่นแหละมินไม่ได้กินเวย์โปรตีนนะคะในการเพิ่มน้ำหนักในครั้งนี้เนาะว่าแนะนำเมนูอาหารที่เพิ่มน้ำหนักนั่นเองนะคะตอนที่อยู่โดฮาเนี่ย มินทำอาหารกินเองค่ะทุกคนแทบจะทุกมื้อเอาเป็นว่า ทุกมื้อเลยละกันนะคะใน สามสี่ เดือนในการเพิ่มน้ำหนักที่มินได้ ได้แบบพยายามเพิ่ม ด้วยตัวเองนะคะมินก็ทำอาหารกินเองในทุกมื้ออาหารหลักๆนะคะก็จะมีเป็นสเต็กสเต็กในที่นี้คือหมายถึงเอาไปย่างๆบนเตาให้สุกแล้วก็กินนะคะทุกคนไม่ได้ทำสเต็กแบบ Michelin Star นะคะหรือว่าจะเป็น Master Chef อะไรอย่างนี้นะคะไม่มีค่ะก็คือมินซื้อเนื้อมาเป็นก้อนหนึ่งเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนเนื้อเป็นบาร์บีคิวนะคะแล้วเราก็มาแบบมา sear บนกระทะมาแบบมาเนื้อแบบย่างเนยบ้างอะไรบ้างแล้วก็หั่น slice นะคะก็ทำง่ายๆแค่นั้นแหละทุกคนแล้วก็มิ้นทำกินกับมันบดมันบดเราก็ทำเองนะคะคือมิ้นใช้ carb ก็คือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมิ้นไม่กินเป็นข้าวแต่ว่ามิ้นกินเป็นมันบดแทนนะคะหรือถ้าหลายๆคนมองว่าเออขี้เกียจทำเมนูพวกนี้นะคะ ก็อาจจะกินเป็น ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะคะสุกี้เหมือนเดิมหรือเมนูต้มๆเป็นซุปนะคะเป็นซุปเนี่ยมินว่าได้โปรตีนเยอะเหมือนกันก็คือมินชอบทำซุปไก่นะคะทุกคนซุปไก่ที่ใส่มันฝรั่งใส่หอมใส่มะเขือเทศใส่แครอทตุ๋นจนเปื่อยนะคะตุ๋นกับน่องไก่หรือว่าเนื้อไก่นะคะซึ่งมินชอบตุ๋นน่องไก่ให้มันเปื่อยๆแล้วมินก็กินซุปอันนั้นเป็นมื้อมื้อหนึ่งไปเลยโดยที่มินไม่กินกับข้าวทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยคาร์โบไฮเดรตมินก็ได้มาจากมันฝรั่งที่ต้มอยู่ในซุปนะคะหรือบางทีอาจจะทำสลัดกินเองนะคะบางมื้อสลัดเออพูดถึงสลัด เน้น มิ้นจะชอบกินกับไข่ต้ม คือมิ้นน่ะไม่ได้เลือกซอสที่เป็นซอสแบบ clean ด้วยนะ มิ้นเลือกซอสอันนี้เลยจ้ะ มายองเนส หรือว่าซอส creamy creamy เลยนะ คือไม่ต้องกลัวอ้วนทุกคน คืออ้วนเสร็จปุ๊บไปออกกำลังกาย หรือทุกคนอยากจะไปส่องเอ่อในไฮไลท์นะคะ ใน ไอ จี เนี่ย มิ้นได้ลงในไฮไลท์ไว้แล้วว่าตอนที่มิ้นอยู่ในครัวที่โดฮา มิ้นทำอะไรบ้าง ไปกดๆดูผ่านๆก็ได้นะคะ เผื่อเป็นไอเดียในการที่จะแบบ ทำอาหารกินเอง แล้วก็เน้นไปทางโปรตีน แล้วก็เพิ่มน้ำหนักได้ด้วยเนาะ มันอาจจะไม่ได้แบบ ต้องมานั่งชั่งว่าโปรตีนกี่กรัม คาร์โบไฮเดรตกี่กรัม มิ้นจะไม่ชั่งแบบนี้ มิ้นจะ eat whatever I like มิ้นจะกินในสิ่งที่มิ้นชอบ เพราะว่ามันจะ enjoy แล้วพอ enjoy เพิ่มน้ำหนักได้ เราก็จะมีแรงออกกำลังกายด้วยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตั้งกฎเหล็กอะไรกันมันมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการกินเนาะ มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนไปไวมากลิ้นรัวลิ้นพันกันไปหมดเลยนะคะ ผิวมิ้นหลังจากที่เพิ่มน้ำหนักเนี่ย เกิดอาการผิวแตกลายไหมก้นแตกลายไหมมีแบบเอ่อเอวแบบมีรอยแตกลายไหมนะคะ ทุกคนเอ่อจริงๆอ่ะมิ้นเป็นคนผิวแตกลายยาก แล้วก็แบบไม่ได้ผิวแตกลายแบบตามไม่ได้มีผิวแตกลายตามตัวอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงเนี้ยตอนที่ไปเล่น pole อ่ะมิ้นใส่บิกินี่ไปเล่นเพิ่งค้นพบว่าเออเราเริ่มมีผิวแตกลายมากขึ้น คือมิ้นอยากจะบอกว่าผิวแตกลายค้นพบได้ในคนที่ผอมและคนที่อ้วน คือมันไม่จำเป็นว่าจะค้นพบแค่คนอ้วนนะคะ ซึ่งมิ้นจะบอกว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงคือ เราสามารถแก้ไขได้ แล้วมิ้นก็มีผลิตภัณฑ์ที่แบบมิ้นอยากแนะนำก่อน ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆใดๆเอ่ยไม่มีนะคะ คือมิ้นใช้มานานแล้ว ก็คือนี่นะคะอย่างแรกเลย ต้องแบบถ่ายอย่างนี้ใช่ไหม นี่ Bio Oil นะคะทุกคน Bio Oil เนี่ยมิ้นใช้ตั้งแต่มิ้นเป็นแฟนคลับตั้งแต่แบบช่วงม.ปลายมหาลัยยันเรียนจบ คือเอาง่ายๆมิ้นใช้มาเกิน ห้าหก ปีแล้วอะเนี่ย Bio Oil ราคามันแอบแรงอยู่แต่ว่ามันคุ้มค่ากับราคามากทุกคน ทาเช้าทาเย็นทาได้ตลอดเวลานะคะ มันแห้งเมื่อไหร่ก็ทาได้เลย คืออย่างมิ้นท์อะตอนไปสมัครแอร์ก็จะใช้เจ้าตัวเนี้ยในการ ลดรอยยุงกัด ลดรอยแผลเป็น ลดได้หลาย ๆ อย่างเลยนะคะทุกคน มันจะทำให้รอยแผลเป็นดูจางลงไป แล้วก็รอยยุงกัดจางลงหรือหายไปเลยนะคะ ซึ่งรอยยุงกัดอะหายแน่นอน มิ้นทา มิ้นใช้ประจำ มิ้นกล้าการันตีนะคะ มันเป็นน้ำมันนะคะ จริง ๆ เขามีอีกรูปแบบหนึ่งเป็นรูปแบบของเจลนะคะ จะมาเป็นกระปุกเนาะ เดี๋ยว insert รูปให้ดูประมาณนี้ ซึ่งมิ้นไม่รู้ว่าอันไหนใช้ดีกว่ากัน ถ้าแบบหลาย ๆ คนที่เคยใช้อยากจะมาคอมเมนต์บอกก็ได้นะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยมิ้นชอบเป็น oil เพราะว่ามิ้นเป็นคนผิวแห้งแล้วมันซึมซาบง่าย แล้วก็มันทำให้ผิวมิ้นดูชุ่มชื้นด้วย แล้วก็ผิวมิ้นดู glow glow ด้วย แล้วกลิ่นก็หอมมากๆด้วยนะคะ ทุกคน มิ้นก็เลยชอบใช้ตัวนี้เนาะ ครีมที่ให้ความชุ่มชื้นนะคะ เป็นครีมที่เป็นตัว moisturizer cream หรือว่าครีมที่เป็น hydration cream นะคะ หรือว่าเป็นโลชั่นอะไรต่างๆ ที่เขาเคลมมาว่าให้ความชุ่มชื้นกับผิว เพราะฉะนั้นใช้ได้หมดเลย ก่อนหน้านี้มิ้นจะใช้เป็นตัว Eucerin นะคะ ทุกคนที่หลายๆ คนได้เห็นกันก็คือเจ้าตัวนี้ แต่ว่าณตอนนี้มิ้นเปลี่ยนมาใช้ตัว Jergens นะคะ เพราะว่าซื้อทีเดียวใช้ได้นานเนาะ Jergens ตัวนี้มันเป็น Ultra Healing นะคะ ก็ จะมีแบบ เอ่อ เห็นป่ะมันจะเป็น extra dry skin moisturizer นะคะ มันก็จะให้ความชุ่มชื้นขั้นสูงสุดเลย เพราะเป็น extra dry skin นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งโคตรๆเลยนะคะทุกคน ใช้อันเนี้ยเหมาะมาก แต่ไม่แนะนำให้ทาไปข้างนอกนะทุกคน ตัวจะเป็นเมือก มันจะเหนอะ อันนี้พูดตรงๆ ตัวจะเป็นเมือกจะเหนอะนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นมิ้นจะชอบทาก่อนนอน แล้วถ้านอนในห้องแอร์ก็เออจะเหมาะกับนอนในห้องแอร์ เพราะตัวเราจะไม่เหนอะเนาะ สามารถทาได้ทั้งตัว คืออันเนี้ยมันจะช่วยให้ผิวเราชุ่มชื้น แล้วก็จะไปทำให้ผิวเราฟื้นฟูได้เร็วขึ้นสำหรับรอยแตกลายหรือว่าผิวแห้งนะคะ เหมาะสำหรับการใช้อะไรพวกนี้มาก ก็ลองไปตามดูได้นะคะ ไอ้พวกเนี้ยมีขายที่วัตสันหมดเลยนะคะ บูธก็มีก็ไปลองไปตามดูเนาะ คือผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากมะพร้าวดีทั้งนั้น หรือว่าจะเป็น เอิร์ก เอ่อ Argan Oil แต่ว่ามินไม่ค่อยได้ใช้ Argan Oil เพราะว่ามินชอบกลิ่นของมะพร้าว เพราะฉะนั้นมินเลยใช้ตัวพวกผลิตภัณฑ์พวกนี้ อันเนี้ยมินไปซื้อมาที่ประเทศแถบยุโรปจำไม่ได้เหมือนกันว่าไปซื้อที่โปแลนด์หรือว่าไปซื้อที่ไหนนะคะ เอาเป็นว่าลืมไปแล้ว แต่ว่ากระปุกเนี้ยถูกมาก ประเทศแถบยุโรปจะขายพวกผลิตภัณฑ์ พวกความงามหรือผลิตภัณฑ์สกินแคร์ถูกมากๆ อ่ะ whatever คืออันเนี้ยมันเป็นครีมที่เป็น moisturizer เป็น coconut body butter นะคะ คือทาแล้วจะให้ความชุ่มชื้น แล้วก็เป็นกลิ่นแบบ butter butter แล้วก็กลิ่นแบบ coconut ด้วย มันก็จะช่วยในเรื่องของการให้ทำให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็การฟื้นฟูสภาพผิวทำให้ผิวอ่ะมันนุ่ม แล้วก็ลดรอยแตกลาย ลดจุดด่างดำได้เหมือนกัน แต่จะลดได้ช้ากว่าการใช้พวก bio oil หรือว่าการใช้พวกผลิตภัณฑ์ที่ลดรอยแตกลายโดยตรงเนาะ อย่าง bio oil เขาเคลมมาเรื่องการแตกลายของหน้าท้องของคนที่เพิ่งคลอดลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยลดรอยแตกลายได้ดีกว่าโลชั่นดีกว่าครีมตัวไหนๆเนาะทุกคน หวังว่าทุกๆคนจะได้ไอเดียแล้วก็ได้คำตอบในเรื่องที่ค้างคาใจนะคะสำหรับคลิปวิดีโอที่มินได้ทำในวันนี้เนาะ ก่อนจากกันไปก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้มินด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำช่องให้มินด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามเหมือนเดิมค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ